สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูยอดขายของรถยนต์ในประเทศไทย เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่มาด้วยสำหรับเว็บไซต์ คาร์ สองห้าศูนย์ ดอท คอม เดี๋ยวทางกันณ์ เรสซิ่งจะฝากลิงก์ไว้ทางด้านล่าง ให้เพื่อนๆสมาชิกได้เข้าไปอ่านเพิ่มเติม ก็คือทางด้านวันนี้นะครับ จะพามาดูอันดับยอดขายนะครับ รถยนต์ในประเทศไทยสำหรับยอดขายเนี่ย Toyota ก็พลิกสถานการณ์กลับมาเป็นอันดับหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาเดี๋ยวเรามาไล่เรียงแต่ละยี่ห้อเลยแล้วกันนะครับ เริ่มต้นจากที่ยี่ห้อแรกก็คือทางด้าน Porsche ยอดขายอยู่ที่ สี่สิบเก้า คัน สำหรับ Porsche นะครับ หรือว่า Porsche ต้องบอกว่าเป็นรถที่ราคาสูงมากๆนะครับ ในตลาดประเทศไทยเรา ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่มีเงินซื้อสำหรับ Porsche มาขับ ก็ต้องบอกว่ามีตังค์เยอะแน่นอนนะครับ ทีนี้มาดูยี่ห้อต่อมาก็คือทางด้านของเกียร์ ยอดขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ คัน สำหรับเกียร์นะครับ ในประเทศไทยอ่ะยอดขายก็ต่อเนื่องนะฮะ สำหรับทางด้านของแบรนด์เกียร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นแบรนด์มาจากประเทศเกาหลี น่าสนใจนะครับสำหรับยี่ห้อนี้ ทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อต่อมา ก็คือทางด้านของยี่ห้อเชฟโรเลต เชฟโรเลตมียอดขายที่ สองร้อย กับอีกหนึ่งคันสำหรับยอดขายนี้ของเชฟโรเลตนะครับ ต้องบอกว่าเป็นยอดขายที่เป็นค้างๆสต็อกแล้วนะครับ เป็นยอดขายท้ายๆแล้วของทางด้านแบรนด์เชฟโรเลต สำหรับเชฟโรเลตอยู่กับประเทศไทยมายาวนานนะครับ ก็มีการอำลาประเทศไทยไปแล้วในภายในปีนี้นะครับ แล้วก็คาดว่านะครับเร็วๆนี้อาจจะไม่มีจำหน่ายอีกแล้ว ตอนนี้ก็ยังเป็นยอดที่ยังค้างสต็อกอยู่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อต่อมาสำหรับยี่ห้อต่อมานะครับ ก็เป็นฮุนได ฮุนไดมียอดขายที่ สามร้อย กับอีก แปด คัน สำหรับทางด้านแบรนด์ฮุนไดนะครับ ถือว่ามีตัวน่าสนใจที่สุดก็เป็นฮุนได เอช วัน เป็นรถตู้อเนกประสงค์นะครับ แล้วก็มีทางด้านของตัวไฟฟ้าด้วยนะครับ เป็นรถ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับแบรนด์ฮุนไดเนี่ยในระดับโลกถือว่าทำยอดขายได้ดีมากๆนะครับ น่าสนใจสุดๆสำหรับแบรนด์ฮุนได ทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อต่อมา ยี่ห้อต่อมาก็คือทางด้านฮีโน่ ฮีโน่มียอดขายที่ แปดร้อยสิบสาม คัน สำหรับทางด้านของฮีโน่นะครับ ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ผลิตแต่รถใหญ่นะครับ รถบรรทุก รถหัวลาก สำหรับรถหัวลากรถบรรทุกนะครับ ในปัจจุบันก็ยอดขายต่อเนื่องดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ทีนี้มาถึงทางด้านของยี่ห้อต่อมา ยี่ห้อต่อมาก็คือทางด้านซูซูกิ ซูซูกิมียอดขายที่ สองพัน กับอีก หกสิบห้า คัน สำหรับทางด้านแบรนด์ Suzuki นะครับต้องยอมรับจริงๆว่าเป็นแบรนด์ที่มียอดขายต่อเนื่อง ถือว่าเป็นยอดขายที่ดีต่อเนื่องนะครับ ก็คือไม่ตกมากไม่ขึ้นมากนะฮะ สำหรับตัวที่น่าสนใจที่สุดในตอนนี้แน่นอนนะครับก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล เซเว่น เป็นตัวใหม่ล่าสุดของด้านของ Suzuki สำหรับทางด้านของ Suzuki ก็ถือว่าเป็นเจ้าพ่อนะครับของรถ Eco Car มีรถคุณภาพสูงนะครับที่ราคาจับต้องได้ ทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อต่อมานะครับ สำหรับยี่ห้อต่อมาก็คือทางด้านของแบรนด์ เอ็ม จี เอ็ม จี มียอดขายที่ สองพันสามร้อย กับอีก สิบสอง คัน สำหรับทางด้านแบรนด์ เอ็ม จี นะครับตอนนี้ก็สร้างยอดขายได้อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะฮะ สำหรับตัวที่น่าสนใจทางการเลสซิ่งมองว่าเป็นตัวกระบะนะครับในตอนนี้สำหรับยอดขายของกระบะเนี่ยถือว่าทำได้ดีอย่างต่อเนื่อง มีของแจกของแถมเพียบเลยนะครับ สำหรับภาพในนี้ก็เป็นงานมอเตอร์โชว์ของปีก่อนๆนะครับหลายๆท่านอาจจะมองว่าไม่ค่อยใส่หน้ากากกันนะครับก็เป็นภาพตัดมาเป็นงานมอเตอร์โชว์ได้หลายปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่คุณภาพสูงนะครับแล้วก็ทำตลาดได้ดีอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย ทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อต่อมานะครับ สำหรับยี่ห้อต่อมาก็คือทางด้านแบรนด์ Ford Ford มียอดขายที่ สองพันสามร้อยยี่สิบสาม คัน สำหรับน้ำแบรนด์ Ford นะครับตอนนี้ต้องบอกว่ากลับมานะครับมียอดขายที่ดีอย่างต่อเนื่องอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางด้านของ Ford เนี่ยโอ้โหเห็นยอดขายแล้วเหนื่อยแทนนะฮะในช่วงโควิดเนี่ย ซึ่งเราก็เข้าใจได้นะครับว่าทางด้านแบรนด์ Ford เองเนี่ยเขามีรถกระบะกับรถ พี พี วี นะครับก็คือทางด้านของรุ่นเนี่ยมีไม่ค่อยเยอะ แต่ตอนนี้ยอดขายเริ่มจะกลับมาดีดีอ่าขึ้นเรื่อยๆนะฮะ สำหรับโปรโมชั่นของด้านแบรนด์ Ford เดี๋ยวการเลสซิ่งจะพามาดูในวันหลังนะครับต้องบอกว่าโปรโมชั่นช่วงนี้เยอะจริงๆสำหรับแบรนด์ Ford น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับทางด้าน Ford Ranger ทีนี้เรามาดูทางด้านของยี่ห้อต่อมานะครับ สำหรับยี่ห้อต่อมาก็คือทางด้านแบรนด์ Mazda Mazda มียอดขายที่ สามพัน กับอีก สี่สิบ คัน สำหรับทางด้านแบรนด์ Mazda นะครับต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ ที่มีส่วนใหญ่เป็นรถอเนกประสงค์กับรถเก๋งนะครับ เร็วๆนี้คาดว่านะครับก็ทางด้านของฝั่งรถกระบะ น่าจะเปิดตัวในประเทศไทยนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ปีนี้น่าจะเป็นช่วงต้นปีหน้านะครับซึ่งเราเห็นหน้าค่าตากันแล้วสำหรับทางด้านของกระบะ บี ที ห้าสิบ ที่เปิดตัวทางฝั่งของประเทศออสเตรเลียนะครับที่ร่วมกันผลิตกับ Isuzu ต้องบอกว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยดุดันมากนะครับดูน่าสนใจมากๆสำหรับกระบะของ Mazda ทีนี้เรามาดูทางด้านของยี่ห้อต่อมานะครับ สำหรับของยี่ห้อต่อมาก็คือแบรนด์นิสสัน นิสสันมียอดขายที่ สี่พัน คัน แหมตัวเลขนี้ต้องบอกว่าแจ๋วจริงๆนะฮะ ตัวเลข สี่พัน ถ้วนๆเลยนะครับ สำหรับทางด้านของแบรนด์นิสสันนะครับ ตอนนี้ ก็มีตัวใหม่ออกมาหลายตัวนะครับ มีการที่จะเตรียมเปิดตัวใหม่หลายตัวอย่างต่อเนื่อง เริ่มต้นจากทางด้านของ อีโคคาร์เมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็เป็นนิสสันอเมร่า มาจนถึงปีนี้นะครับนิสสันก็แหมยังเปิดตัวใหม่อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เป็นนิสสันคิก เป็น e-power นะครับ ก็มีทิศทางที่จะทันสมัยขึ้นอย่างต่อเนื่องสำหรับแบรนด์นิสสันนะครับ ที่เรามาดูทางด้านของยี่ห้อต่อมา สำหรับยี่ห้อต่อมาก็คือทางด้านของ Mitsubishi Mitsubishi มียอดขายที่ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบ คัน ก็ถือว่ามียอดขายที่ดีกลับมาดีอย่างต่อเนื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Mitsubishi สำหรับทางฝั่งของรถ Mitsubishi นะครับ ตอนนี้รูปร่างหน้าตาเนี่ยต้องบอกว่า ปรับหน้าค่าตาแทบจะทั้ง line up เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะนะครับ Eco Car นะฮะ Xpander อะไรพวกเนี้ย ถือว่าปรับหน้าค่าตาออกมาครบแทบจะทุกรุ่นแล้วนะฮะถือว่าน่าสนใจสุดๆสำหรับแบรนด์ Mitsubishi ยอดขายปีนี้คาดว่าน่าจะกลับมาดีอย่างต่อเนื่อง ที่เรามาดูทางด้านของยี่ห้อต่อมานะครับก็คือทางด้านของ Honda สำหรับ Honda มียอดขายที่ หกพันสามสิบสี่ คัน สำหรับทางด้านแบรนด์ Honda นะครับยอดขายกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะอันนี้ต้องบอกว่าแทบจะหลายๆแบรนด์นะครับยอดขายเริ่มจะกลับมาดีอย่างต่อเนื่อง Honda ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดก็เป็น ซี อาร์ วี ตัวใหม่นะครับซึ่งทำยอดขายได้โอ้โหเรียกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเดี๋ยววันหลังจะพามาเจาะดูว่าทางด้านของ Honda ตอนนี้ตัวไหนมีตัวเจ๋งๆมามั่งนะครับ แต่ตัวที่ต้องบอกว่าน่าสนใจที่สุดนะครับก็ยังคงเป็นกลุ่ม Eco Car อยู่นะครับเป็น Honda City ตัวใหม่ล่าสุด ซึ่งคาดว่านะครับตัว Hatchback ห้า ประตูอาจจะมาเร็วๆนี้นะครับสำหรับทางฝากฝั่งของ Honda ที่มาดูทางด้านของยี่ห้อต่อมานะครับก็คือทางด้านของ Isuzu Isuzu ทำยอดขายได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คัน โอ้โหต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ดีที่สุดอีกเดือนหนึ่งนะครับของทางด้าน Isuzu ยอดขายระดับ หนึ่งพัน เอ่อ หนึ่งหมื่นห้าพัน คันนะครับขออภัยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน คันเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นยอดขายที่สูงอันดับต้นๆของทางด้าน Isuzu อีกเดือนหนึ่ง แต่ว่ายอดขายระดับนี้นะครับ ยังไม่มากพอนะครับที่ทำให้ Isuzu ขึ้นไปผงาดเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของประเทศไทยได้นะครับนี่ขนาดขาย หนึ่งหมื่นห้าพัน นะ แหมต้องบอกว่าเดือนนี้ได้หลายยี่ห้อกลับมาขายดีจริงๆนะครับแต่สำหรับยอดของฝั่งรถกระบะทางกันณ์ เรสซิ่งยังไม่ได้ยอดมานะครับเดี๋ยวถ้ามียอดมาของฝั่งกระบะเดี๋ยวเรามาจำแนกแจกแจงกันดูว่า Isuzu D-Max เดือนนี้ยังร้อนแรงเท่าเดือนที่แล้วหรือเปล่านะครับ ที่มาดูทางด้านของแบรนด์อันดับหนึ่งนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับ Toyota ยอดขายของ Toyota อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปด คัน ถือว่าเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านของ Toyota เนี่ยแหมสร้างเซอร์ไพรส์นะครับทำยอดขายร่วงไปอยู่ที่อันดับสอง แต่ว่าเอาจริงๆ พอทางการซิ่งเข้าไปดูทางด้านเนื้อหาข่าวก่อนหน้านี้นะครับ ปัญหาของด้านของ Toyota เนี่ยไม่ใช่ว่าขายไม่ได้นะครับ แต่คือเขาไม่มีรถขายว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าหยุดโรงงานไปนานนะครับ แต่ตอนนี้พอโรงงานเริ่มกลับมาเดินสายการผลิตได้ทางด้านของ Toyota ก็โกยยอดขายขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ และต้องบอกว่ามีหลายๆรุ่นนะฮะที่สร้างเซอร์ไพรส์ออกมาไม่ว่าจะเป็นตัวใหม่ตัวเก่านะครับ โอ้โหแล้ว Toyota แม้ตั้งท่าจะเปิดตัวใหม่เพียบเลยนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าทางด้านของฝั่ง Toyota เนี่ยมีตัวไหนน่าสนใจที่จะเปิดในปีนี้อีกนะครับ สำหรับนี้ก็เป็นยอดขายของ เดือนเจ็ดนะครับ เดือนกรกฎาคม เดี๋ยวทางการซิ่งจะพามาดูทางยอดขายอื่นๆอีกในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ สวัสดีครับ